สวัสดีเพื่อนๆมือใหม่และวัยเกษียณนะคะ วันนี้คุณเล็กมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังครีมชีสแครนเบอรี่ที่เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ ไปดูสูตรใต้คลิปกันนะคะ แล้วมาทำกันเลยค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังครีมชีสแครนเบอรี่กันนะคะ สูตรอยู่ใต้คลิปอยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆเห็นแล้วนะคะ อันนี้เป็นแป้งแล้วก็นมผง คุณเล็กใส่เกลือลงไปในนี้ด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมกันค่ะ แล้วก็มีครีมชีส มีเนย มีน้ำตาล ยีสต์ แล้วก็ไข่ แล้วก็แครนเบอรี่ของเรา แล้วก็น้ำค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณเล็กจะไม่ปลุกยีสต์นะคะ คุณเล็กจะผสมลงไปในโถทำขนมปังของเราเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยยีสต์เลยค่ะ เขย่านิดหน่อยนะคะ ให้เขาเข้ากัน ตามด้วยไข่เลยค่ะ เอาของเหลวลงไปก่อนเลย แล้วค่อยตามด้วยของแห้งนะคะ อันนี้คุณเล็กผสมนมแล้วก็เกลือลงไปในแป้งแล้วค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็เขย่าเขย่านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ในเครื่องทำขนมปังของเราค่ะ วันนี้เราจะอบในเตาอบนะคะ คุณเล็กก็จะเลือกโปรแกรมโดค่ะ โปรแกรมโดนี้เขาจะอยู่ในโปรแกรมที่ 9 ค่ะ แล้วก็กด start ได้เลย พอ start ไปแล้วนะคะ ได้สักระยะหนึ่งอะค่ะ เราก็มาดูว่าแป้งกับของเหลวนั้นเขาผสมกันไปได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมครีมชีสลงไปค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เขายังแห้งอยู่นะคะ ส่วนผสมยังแห้งอยู่เพราะว่าคุณเล็กใส่น้ำน้อยลง เนื่องจากในแครนเบอรี่เราอะค่ะ เขาจะมีน้ำอยู่แล้ว เราต้องเอาแครนเบอรี่ของเราเนี่ยไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะ แช่ในน้ำอุ่นแบบอุ่นจัดๆหน่อย แล้วก็ให้เขาเนี่ยพองตัวขึ้น แล้วเราก็บีบน้ำออกค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำ แต่ว่าเขาก็จะไม่แห้งนะคะ เขาจะมีน้ำอมน้ำอยู่ข้างในค่ะ อันนี้เราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาให้เขาผสมเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ ให้เขานวดเป็นเนียนก่อน แล้วเราถึงจะเติมแครนเบอรี่ลงไปค่ะ แครนเบอรี่จะเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงไปแล้วอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกมานวดอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่า สูตรนี้เขาจะแฉะหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าในแครนเบอรี่มีน้ำเหมือนที่คุณเล็กเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไปแล้วอะเนาะ เนี่ยค่ะ นวดๆแล้วเขาก็จะเนียนค่ะ เราก็จะรวบเขาไว้ก่อนนะคะ รวบเป็นก้อนกลมโตๆเลยค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ 45 นาทีค่ะ คลุมผ้าไว้ด้วยเนาะ เสร็จแล้ว 45 นาทีผ่านไป แป้งโดของเราก็จะพองขึ้นเป็น2เท่าเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ วัยเกษียณอย่างเราทำได้ง่ายสบายเลยค่ะ เพราะเป็นสูตรที่แป้งค่อนข้างชื้นนะคะ แล้วก็เราก็จะรีดง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เอาออกมานะคะ แล้วก็ไล่ลมเขาค่ะ ไล่ลมไป เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งค่ะ วันนี้ครูเล็กขอแบ่งออกเป็น 6 ชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะรวบเป็นก้อนกลมเหมือนเดิมค่ะ ให้ผิวหน้าเขาตึงนะคะ ให้ผิวหน้าของโดเราตึงๆเลยค่ะ มีวิธีคลึงได้หลายรูปแบบนะคะ คุณเล็กเคยทำให้ดูหลายครั้งแล้วเนาะ ไม่ว่าเราจะ คลึงอยู่บนมือ หรือว่าคลึงอยู่ที่เขียง หรือว่าเราจะใช้การรวบเอาเฉยๆก็ได้ค่ะ ให้ผิวหน้าของแป้งโดเราเขาตึงๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักเขาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วเราก็จะมาขึ้นรูปกันนะคะ ขึ้นรูปก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเนื้อแป้งของเรา เนื้อแป้งโดเราจะออกแฉะหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ติดมือเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะไล่ลมเขาออกไปนิดนึงนะคะ ขึงเขาออกมาแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเขาเข้าไปค่ะ แล้วก็เย็บตะเข็บ ปิดตะเข็บตรงตอนสุดท้ายให้เรียบร้อยนะคะ ให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็มาใส่ในพิมพ์ พิมพ์ที่คุณเล็กทาเนยไว้แล้วนะคะ ต้องทาเนยนะคะ ถ้าไม่ทาแล้วเขาจะติดค่ะ และทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งครั้งสุดท้ายค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีแล้วแต่อากาศนะคะ สังเกตดูว่าเขาพองขึ้นเป็น2เท่าค่ะ โอ้ อันนี้มา อันนี้มีเบียดกันนิดหน่อยนะคะ แย่งกันโต แย่งกันโตค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะไปอบค่ะ วันนี้คุณเล็กอบที่ 175 องศานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะสุกยังไง เพื่อนๆดูสังเกตที่สีแล้วก็ กลิ่นของเขาได้เลยค่ะ เล็กอบไปประมาณ 18 นาทีค่ะ 18-20 นาทีเนี่ยเพื่อนๆต้องดูแล้วนะคะ ว่าเขาน่าจะสุกแล้ว แต่แล้วเราจะเอาเขาออกจากพิมพ์ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ออกจากพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวก้นเขาจะชื้นนะคะ เพราะว่าความร้อนเขาจะคลายออกมาแล้วไม่มีที่ระบายนะคะ มันจะอยู่ในพิมพ์แล้วก็จะชื้นอยู่ใต้พิมพ์อะค่ะ ใต้ก้อนขนมปังเราอะเนาะ ดังนั้นนะคะ เราควรจะเอาขนมปังออกมาจากพิมพ์เลยค่ะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่มาก ต้องค่อยๆจัดค่ะ แต่ขนมปังนุ่มมากเลยค่ะ สัมผัสได้ขณะที่ยังร้อนอยู่ก็ยังนุ่มนะคะ เนยอุณหภูมิห้องนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเนยค่ะ
ทาให้ทั่วเลยค่ะ เพื่อที่หน้าขนมเราจะได้ เนียนสวย เป็น มันวาวเลยค่ะ หน้าขนมก็จะไม่แห้งด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อตอนที่เขาเย็นแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ นุ่มมาก แล้วก็หอมมากเลยค่ะ หอมตั้งแต่ออกจากเตาแล้วล่ะ ดูสิคะ คืนตัวเลย กดลงไปแล้วเขาก็คืนตัวมานะคะ นุ่มมากเลยค่ะ น่าทานมากเลย ในวัยใกล้เกษียณอย่างเรานะคะ มีเครื่องทุ่นแรงเอาไว้ก็จะมีประโยชน์แบบนี้แหละค่ะ เราสามารถทำอาหารเมนูอร่อยๆให้ลูกหลานเราได้ทานในบ้านโดยไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกนะคะ มาดูเนื้อข้างในกันนะคะ เป็นยองใยเลยค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กฉีกให้ดูเลยค่ะ ไม่ต้องตัดเลยค่ะ วันนี้เราใช้ฉีก นุ่มมากเลยค่ะ ลองชิมนะคะ เนื้อเขาก็จะดูนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ นุ่มมากเลยค่ะ รสชาติของ สูตรที่คุณเล็กให้จะไม่ค่อยหวานนะคะ เพราะว่า มันจะมีความเปรี้ยวของแครนเบอรี่ปนอยู่ด้วย แล้วก็มีครีมชีสปนอยู่ด้วยนะคะ ทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวหน่อยๆค่ะ แต่ว่าอร่อยถ้าเพื่อนๆชอบหวานนะคะ เพิ่มน้ำตาลได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลย คำเดียวไม่ค่อยจะพอค่ะคุณเล็กเนี่ย เติมอีกคำหนึ่ง มันนุ่มมากเลยอะค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลย วัยเกษียณทำให้ลูกหลานทานที่บ้านได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะฝึกทำก่อนเกษียณ เผื่อต่อยอดมาเป็นงานเสริม แล้วก็มีรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวหรือว่าตัวเรานะคะ จะได้ไม่เหงาเนาะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ